สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้แม่นุพาเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง เข้าครัวทำข้าวต้ม ถึงเวลาเฮ็ดข้าวต้มแล้วพี่น้อง ส่วนผสมของเฮามื้อนี้ก็ คือเก่าพี่น้อง หมู หมูบด เอาใส่ซองฟรีซแล้วมา ละลายพี่น้อง หมูบดแล้วก็ตับ ตับหมู ไข่สองฟอง แครอท มื้อนี้มื้อนี้สิบ่ใส่เต็มเพราะว่า เอ่อมันมีผักส่วนอื่นมาผสมหลาย ใส่แครอทครึ่งหนึ่ง มื้อนี้เพิ่ม เพิ่มผักเข้ามาคือผักหม พี่น้องเอ้ยข้อยคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านญ้อนหยังติ ผักหมอยู่บ้านข้อย ฮอดก็บ่มีราคา มาอยู่นี่อยู่กรุงเทพสองต้นสิบบาท อยู่บ้านข้อยข้อยละเอามันรกหลายข้อยละตัดถิ้ม ผักขมแล้วก็มี มีกวางตุ้ง กวางตุ้งพี่น้องเขาล้างล้างเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ฟักทองเหมือนเดิม ทุกอย่างเราก็สิมาหั่น มาหั่นแล้วก็เอาไปต้ม ต้มตุ๋นต้มให้มันเปื่อย ขั้นตอนตอนนี้แต่เราก็มาหั่นซะก่อน แต่ว่า สิเฮ็ดคลิปสั้นๆแล้วก็มาร่วมกันพี่น้องเพราะว่ามาเฮ็ดคลิปยาวมัน ช่วงจังหวะที่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังนี่มันสิ เวลาของมันมันสิเลยไปซื่อๆเราสิเฮ็ดเฉพาะฉบับสั้นๆแล้วก็มาร่วมกันเฮ็ดเป็น อันนี้ให้มันจบฮอดขั้นสุดท้าย อันนี้ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวสิหั่นผักซะก่อนพี่น้อง อันแรกที่เราสิใส่ก็คือแครอทเพราะว่าแครอทนี่ มันเปื่อยอยู่แต่มันบ่ยุ่ย พี่น้อง มันบ่ยุ่ยออกจากกันแต่ว่าแต่ว่าฟักทองนี่มันเปื่อยแล้วมันยุ่ยออกจากกันเลย เราก็เลยต้องใส่ก่อนอันดับที่สองก็คือก้านกวางตุ้ง แม่นุก็สิหั่นคือเก่าล่ะพี่น้องหั่นเป็นแว่นคือเก่าหั่นบางๆ เออลืมอันหนึ่งพี่น้อง ลืมส่วนผสมหนึ่งคือกระเทียมกับ หอมแดง กระเทียมกับหอมแดงพี่น้อง สองอย่างนี้เราต้องใส่ก่อนเด้ ใส่ก่อนพร้อมกับหมูแหละ เพราะว่าดับกลิ่นคาวได้ เราไปรักษาโรคในในในกระเพาะอาหารเราพร้อม กระเทียม ส่วนหอมใหญ่ก็แก้หวัดได้สำหรับคนป่วยเป็นอย่างดี อันนี้สิบ่ใส่หลายพี่น้องคันแม่นอ่ามื้อนี้มันบ่มีหอมหัวใหญ่คันมีหอมหัวใหญ่สิใส่ไปนำครึ่งหัว เพราะว่าอันนี้ใส่ใส่หัวเดียว เพราะว่าคันใส่หลายแล้วรสชาติมันสิมันสิบ่ออกต้มตุ๋นแหมพี่น้อง มันสิไปรสแบบอื่น ส่วนพอส่วนผสมของเราครบแล้ว เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปคันสิรอหั่นผักมันโดนโพดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่ง อี พี สองกับ อี พี สาม